อัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าเมื่อคืนเพิ่มเติมนะคะ หลังจากที่เธอค่ะเคยบอกว่าเป็นคนที่ชอบใส่ชุดบิกินี่ บลิงอย่างเราก็ตั้งตารอนะว่าเอ๊ะเมื่อไหร่น้องลิซ่าจะมาโพสต์รูปใส่ชุดบิกินี่ให้ดูนะคะ และเมื่อคืนนี้ค่ะ ก็เรียกว่าโหสมใจกันเลยทีเดียวนะคะ เธอลงรูปภาพสวมบิกินี่สีเขียวอ่อนค่ะ อวดหุ่นแซ่บๆเนาะ หุ่นนั้นดีมากๆจริงๆค่ะ แม่ๆนี่กรี๊ดกันสามตลบกันเลยทีเดียว แล้วก็มีคนมาเฉลยด้วยนะคะ ว่าสถานที่ที่น้องลิซ่าไปเที่ยวนั่นก็คือเกาะซิจินนะคะ ซึ่งก็เป็นเกาะที่ตั้งอยู่ในทะเลอีโอเนีย อยู่บนฝั่งตะวันตกของกรีซค่ะ แล้วก็ตั้งอยู่บนคาบสมุทรเบโรบินเนซ่านะคะ ซึ่งก็เป็นเอ่อเหมือนเกาะขนาดใหญ่ค่ะ ทางตอนใต้ของหมู่เกาะอีออนเนียนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าวเรือจมนั่นเองแล้วก็มีที่พีคก็คือนะคะ พอน้องลิซ่าลงรูปไปแบบแป๊บเดียวเองค่ะ พ่อหนุ่ม Frederic Arnault นะคะ ก็มีการเข้ามากดไลค์ในภาพนี้ด้วย และเจ้าตัวค่ะมีการลงรูปภาพของตัวเองใน Instagram นะคะ ที่ทำให้ทะเลแถวนั้นเนี่ยต้องบอกว่าหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวนะ ก็คือวิวฉากหลังค่ะ หลังนาฬิกาเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นทะเลที่เกาะซานคินทอสนะคะ เป็นที่เดียวกันกับที่น้องลิซ่าเพิ่งจะโพสต์รูปลงใน ไอ จี พอดิบพอดีกันเลยทีเดียวนะเอ๊ะ หรือว่าทะเลแถวนั้นจะหวาน เพราะว่าหน้าปัดนาฬิกาที่พ่อหนุ่ม Frederic เอามาอวดเนี่ยก็เป็นสีชมพูอีกด้วยนะคะ คือสถานที่มันจะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ งานนี้ก็ต้องรอน้องลิซ่าเธอมาเฉลยนะคะ ว่าใช่หรือเปล่าไปเที่ยวด้วยกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่าดูเหมือนว่าช่วงนี้ค่ะ ครอบครัวของคุณอาโนเนี่ยก็กำลังเที่ยวพักผ่อนอยู่แถวนั้นด้วยเหมือนกัน เห็นน้องชายของคุณ Frederic Arnault นะคะ ก็มีการมาลงรูปภาพด้วยเหมือนกันค่ะว่าช่วงนี้กำลังพักผ่อน Holiday อยู่ ก็จะไปเที่ยวที่เดียวกันหรือเปล่าก็รอน้องลิซ่าเธอมาตอบมาเฉลยแล้วกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะนอกจากบลิงเนี่ยจะลุ้นเรื่องการต่อสัญญากับทาง วาย จี แล้วก็คงจะมาลุ้นเรื่องนี้กันต่อเนาะอ่ะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆนะคะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า